เคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีครับผมอยู่ผม MeLRustt ตอนนี้เราอยู่ในเกม ONE PUNCH MAN WORLD แล้วครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอก trick ภารกิจสุดท้ายครับผมที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนแม่งตามหาอยู่แล้วแบบโคตรงงเลยว่าเอ้ยเหี้ยนี้เอามาจากไหนวะ ก็คือภารกิจนี้นะผมในการเก็บตัวละคร SSR เป็นภารกิจของวันที่ 7 นะครับผม แล้วก็คือภารกิจรวบรวมการ์ด TT 10 ใบ แบบเข้าประเด็นหลักๆเร็วๆกันเลยนะ ไอ้คำว่าการ์ด TT 10 ใบเนี่ยมาจากไหน ก็คือ มันจะหน้าตาอย่างนี้ครับผม มันจะเป็นเหมือนไพ่ทาโร่ การ์ดสีม่วงนะ นี่มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับผมการ์ด TT ซึ่งภารกิจเนี่ยมันให้เก็บ 20 ใบ แต่ว่าไอ้ quest เนี่ยมันให้เก็บแค่ 10 ใบ ซึ่งถามว่าทำไมแค่ 10 ใบแม่งก็ยากแล้ว คือ quest มันเนี่ยอ้างอิงจากเวลาจริงๆครับผม วันจริงๆ ไม่ใช่เวลาจริงๆหรอกวันจริงๆ แต่ว่าเวลาคือในเกมกดตัว M มันจะขึ้นมาบอกว่าช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ครับผม ซึ่งก็คือของผมเนี่ยเก็บตอนเช้าไปหมดแล้ว แล้วก็เหลือตอนเนี้ยตอนช่วงเย็นเนี่ยเหลืออีก2นาที ผมเลยมา อธิบายให้ฟังก่อนภายใน2นาทีนี้ครับว่า quest มันลักษณะยังไงครับผม ซึ่ง quest มันเริ่มมาจากมารับในร้านเกมเนี่ยของเมือง A นะ ชื่อตัวละครที่ NPC ที่จะรับก็คือทีซังครับผม คือไอ้นี่แหละไอทีซังนี่แหละ ซึ่งตอนแรกคือ
まあ。
คุณต้องรับภารกิจ ในการตามหาเซิร์ฟเวอร์ก่อน มันจะให้หาเซิร์ฟเวอร์20แต่ว่าไอหาเซิร์ฟเวอร์มันไม่เท่าไหร่ไง มันแค่จำกัดเวลาแบบ สภาพอากาศตอนฝนเนี่ยต้องเจอคนนี้คนนั้นคนนี้อะไรประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำแยกไปให้อีกทีนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายคำว่า T card ก่อน เพราะว่าแม่งมัน <laughs> ไอ้เหี้ยมันพลาดแล้วพลาดเลยเว้ย เข้าใจปะมันคือมันสำคัญอะ ส่วน ไอ T card เนี่ย ถามว่ามีจุดไหนบ้างก็มีทั่วเลยครับผม ซึ่งวันนี้เป็นวันพุธใช่ปะวันพุธก็จะเก็บได้ประมาณ10ใบ ซึ่งตอนเนี้ยมันจะตอนเกือบเย็นอะตอนเย็นเขาเรียก ตอนเย็นมันจะได้อีกใบหนึ่งแล้วก็ตอนกลางคืนก็ได้อีกใบหนึ่ง ซึ่งตอนเช้ามันก็อยู่แถวสวนสาธารณะอะไรพวกเนี้ย ก็เดินไปหาดูได้นะครับผม ซึ่งมันจะแบบ แต่ว่าก่อนที่จะเข้า quest ไอ อันหลักของ T card เนี่ย คุณต้องไปทำ quest เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
まあ。
มันก็มาจากตัวเดียวกันแหละ แต่ว่ามันจะต้องรับ quest มันจะต้องรับ quest อันนี้ก่อนสะสมเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งมันก็คือนี่ มันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หน้าตาอย่างนี้ที่ต้องไปขอจาก แต่ละเวลาแต่ละสภาพอากาศของแต่ละเมืองของเมือง A กับเมือง Z นะครับผม ซึ่ง แม่งภารกิจอะไรวะเนี่ย <laughs> แม่งโคตรกวนตีนเลย <laughs> เหี้ย แล้วไม่คือปัญหาคือถ้าคุณไม่ทำอันนั้น คุณก็จะไม่สามารถทำไอ T card ได้นะครับผม แล้วก็คุณก็จะไม่สามารถรับอันนี้ได้ไอตัวละครฟรีอ่ะ ไออะไรนะ เนี่ยไอ quest ไม่ใช่ เนี่ยไอ quest รับ7วันเนี่ย ซึ่งมันให้เวลาอีก7วันนะครับผม เพราะว่า เวลาภารกิจมันจำกัดเว้ย มันมีแค่วันอังคารกับวันพุธเท่านั้น ใช่มันกวนตีนปะ <laughs> แล้วผมเหลืออีก2ใบนะเดี๋ยวผมจะมาให้ดู ตอนนี้เวลาเท่าไหร่วะ มันต้องออกไปนะครับผมมันถึงจะรู้เวลา อันนี้มันไม่ได้อิงกับเวลาจริงๆนะผมแต่ว่าอิงจากวันจริงๆนะผม อันนี้เอ้ยโอเคโอเคอันนี้เริ่มแล้วครับผม ซึ่งภารกิจของผมก็คือตอนนี้นะไปที่ บางเอ นี่เมืองอะไรวะอ๋อต้องไปเมืองแซดใช่ พูดผิดขออภัยครับผม คือเวลาตัวละครที่มันจะเกิดอ่ะมันเกิดแต่ละช่วงเวลาไม่เท่ากัน แล้วภารกิจเนี้ยมันต้องไปหาตามเวลาที่มันกำหนดก็คือแต่ละช่วงของเนี้ยแต่ละช่วงนี้ NPC ตัวนี้จะเกิดตัวนี้จะเกิดตัวนี้จะเกิดอะไรประมาณนี้ครับผม มันก็แค่นั้นเลยเว้ยแล้วก็ไปขอการ์ดไม่ได้มีภารกิจอะไรมากแต่ว่าแค่นั้นมันก็ยากเลย <laughs> เดี๋ยวนะของผมมันต้องไปนี่ร้านขายของเก่า ซึ่งพอผมไปร้านขายของเก่าปกติมันจะไม่มีตัว NPC นี้ยืนอยู่ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเนี้ย มันจะมี NPC ยืนอยู่ครับผม
当店のお茶を飲めば。
最新型のスマホ。
ก็จะเป็นวันนี้หลายคนก็อาจจะไปได้นะผมไปก็จะเจอเลยมันก็จะยืนอยู่ทางขวานะผม นี่ครับมันจะเกิดมาครับผม ก็รับ quest มอบสมบัติ TT นี่ครับผม เรียบร้อยครับการ์ดซึ่งผมได้มา9ใบละเหลืออีกใบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอัพ quest ตัวละคร ส่วนอัพตัวละครอีกตัวก็ใช้ประมาณ130,000ก็จบแล้วครับผม ก็ได้ตัว SSR มาชิลครับผม นี่ผมก็อัพเจนอสอีกตัวหนึ่ง
ここは俺に任せろ。
โคตร <laughs> โคตรแพงอ่ะเชี่ยเจนอส อัพเกรดกัน เชี่ย โอเคก็จบการอธิบายไปเพียงเท่านี้นะผมสำหรับใครที่งงก็สามารถลองคอมเมนต์ถามได้นะผมแต่ว่าผมอธิบายหลักๆไปแล้วก็คือแค่ไปขอการ์ดตัวละครจากจุดแต่ละจุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีนะผมสำหรับการรวบรวม ไอ เซิร์ฟเวอร์กับรวบรวม TT การ์ดแต่ละจุดนะครับผมนี่ครับรวบรวมอันนี้แต่ละจุดแล้วก็รวบรวม การ์ด ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้คิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กด Subscribe กับ คลิปมากนะครับคลิปหน้านะครับผมลิ้นพันเข้าไป แล้วเจอกันครับ